ก็ดีนะโยมนะ ไม่มีโยมเนี่ยเพราะว่าพระสงฆ์ที่อยู่ในนี้จะมีระเบียบวินัยมากโยมปกครองไม่ยาก เพราะว่ายากที่จะจับที่จะบังเลยโยม
เป็นฮาร์ดดิสก์ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ pan เนี่ย pan ซ้ายขวา pan ซ้าย
ยังไงครับ
ฮะ
ยังไง
หลักถ่ายกล้องวิดีโอไม่มีอะ pan เนี้ย จุดยิง
อ๋อมันผมหาไม่เจอครับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
แล้วก็ดึงเข้าดึงออกซูม
เอาเดี๋ยวนะ
อาจารย์ยังไหวไหมครับ
โยมเดินมาที่ก่อนเลยไอ้ที่จุดที่เราเดินอยู่ที่เดิน